สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วาย ไปเจอนกได้รับอุบัติเหตุนะคะ ขับ เขาบินมาชนรถมอเตอร์ไซค์ ของชาวบ้านที่ขับผ่านมานะคะเพื่อนๆ ทีนี้เขา น็อกข้างทางนะคะ วายก็เลย นั่งดูอาการเขาสักประมาณนึงนะคะ โอ้ใช้เวลาตั้งนานเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ทีนี้อาการเขายังไม่ดีนะคะเพื่อนๆ อาจจะเป็นนกอะไรถามเขาก็ไม่รู้นะ แต่จะดูอย่างนี้นะ อ่าบางคนเขาบอกว่าเป็นนกไก่นานะคะไวๆเอามาจับผูกขาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า ไวๆก็เลยกลัวเขาดิ้นนะคะ ไม่รู้เขากินอะไรนะคะ ยังไม่หาอะไรให้เขาเลยไวๆก็เลยเอาอย่างนี้มาวางไว้ก่อน เพื่อว่าที่จะให้เขาอยู่นะคะ จะรอดูอาการเขานะคะ เป็นนกไก่นานั่นแหละ เพราะว่า ช่วงนี้นะคะ ช่วงช่วงช่วงเอ่อช่วงช่วงท้ายเนี่ยเขาจะมีแดงๆนะคะ เขาคงจะยังเล็กอยู่นะคะเพื่อนๆ ไวก็เลยเอามาวางไว้ที่หลังตู้ไว้ก่อน เพื่อที่ว่าให้อาการเขาดีขึ้น ปีกหรือว่าขาที่แหละค่ะ ไวๆคิดว่า ดูเขามองนะคะ ก็โดนเล็บเหยี่ยวเขาข่วนก็ได้เลือดซิบๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาตกใจนะคะ พอเขาสะดุ้งขึ้นมาวิ่งเลยนะคะ เขาจะวิ่งเลย ไวก็เลยกลัวจะมีคนจับเขาไป ไปอ่าลงหม้อนะคะ เพราะว่าเขาก็น้ำหนักตัวเขาก็มีนะคะ ประมาณสองขีดได้ จากที่ไปอุ้มมานะคะ ถือมาแล้วก็ขับมอไซค์มานะคะ ก็กลัวเขาจะเป็นอันตรายเนาะ เด็กๆแถวๆนี้ก็ดื้อด้วยนะคะ ก็มาดูอาการเขานะคะเพื่อนๆ ไว้วายจะ ดูก่อนนะคะ ดูเล็บนะคะไว้วายใช้ตัวนี้มัดเกี่ยวไว้ก่อน อาจจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันหลายวันหน่อยก็จะตัดเล็บก่อนนะคะ เดี๋ยวมือเราไปเผลออีก ได้เลือดแล้วนะคะ ได้เลือดซิบๆแล้ว นะคะ อันตรายเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่ดูเล็บเขานะคะ เลยก็คว้าเชือกอะไรไม่รู้แหละ มัดไว้ก่อนนะคะ รวบเป็นการรวบไว้ก่อน โหดูเล็บนะคะเพื่อนๆ ดูเล็บ ดูเล็บเขา ดีมากเลย ดู ก็ไม่กล้าเหมือนกันนะคะ ไหนล่ะ มองไม่ค่อยชัดเลยนะคะ อืม นี่เหรอ เล็บ เล็บเหี่ยวเล็บ ดูเล็บนะคะ อู้อู้อู้แม่อ้าวบินบินบินตกใจหมดเลย อ่ะเห็น แขวนละ ขึ้นมาขาขอบขาไม่ดีขาไม่ดีนะคะ ขาเขายังไม่ดีนะคะเพื่อนๆ บินได้แค่นี้นะลูก อ่ะ ไปพักก่อน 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 อย่าเพิ่งบิน โอ้โห บินโฉบเฉี่ยวเลย คงจะตกใจนะคะ เดี๋ยวพอทำคลิปเสร็จเสร็จเรียบร้อยก็คงจะปล่อยเขาอยู่ตามลำพังนะคะ ก็คงจะต้องปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังนะคะ ดู พังหมดเลย บิน บินเฉย ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ได้ทำอะไร อ่าโอ้ ออกไปได้แล้ว ออกไปไวไม่ได้ทำร้ายเขานะคะ ไวไวไม่ได้ทำร้ายเขา ดูข้าวเขา